เจอพี่แล้วกัน อ่ะ
อ่ะ
ฟิล์มพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างกับพรีเซนเตอร์
ครับดีใจมากครับเอาจริงๆคือแบบ
เอาเลยห้าสี่สาม
วันนี้ดีใจมาก วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นครอบครัวของ
อืม
Redmi แล้วก็เป็นครอบครัวของ Mi ด้วยก็คือเป็นคนที่แบบใช้ผลิตภัณฑ์ของ Mi อยู่แล้วก็ดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยยิ่งเป็นคนแบบเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะครับ แล้วคือด้วยโทรศัพท์ที่ซีรีส์ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์คือมันเป็นอะไรที่มันตอบไลฟ์สไตล์ของผมอยู่แล้วอะมันแบบ มันดีใจบอกไม่ถูกจริง
อืมได้ลองใช้กล้องใช้ฟีเจอร์ต่างๆเป็นไงบ้าง
คือใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปผมบอกเลยว่าไม่ควร พลาดด้วยประการทั้งปวงด้วยยิ่งราคาที่เปิดตัวมาแล้วคือแบบโหคือ Redmi ให้มาแบบดีมากอ่ะคือมันจับต้องง่ายมากแล้วด้วยแบบฟีเจอร์คือมันดีมากคือผมลองถ่ายรูปมาเยอะมากจริงๆมันแบบมันไม่แตกจริงๆแล้วมันสามารถซูม
อืม
crop ได้ๆ
เออ
ก็ไม่แตก
จ้ะเออส่วนตัวชอบตรงไหนมากที่สุด
สำหรับผมอะคือการถ่ายรูป
จ้ะเออ
ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปคือไม่ว่าจะเป็นคนเป็นวิวคือแบบ
อืม
มันเห็นกว้างมันเห็นชัดทุกอย่างเลยมันเห็น detail ทุกอย่าง
ได้
จริงๆเรามีมุมหล่อมาเวลาถ่ายรูปอะ
หล่อทุกมุม มีรอเล่นรอเล่นนะรอเล่น
คิดอยู่ว่าจะถามอะไรต่อเลยเนี่ยเครียดเลยเนี่ย
อ่ะองศาเซลฟี่เราต้องยังไงบางคนก็ต้องมีมุมสูงมุมอะไรไง เออ
เออเออ
อ่า
อะไร
เออ
ไม่รู้ถ่ายไปเรื่อย
มือถือต้องเข้าแล้วเมื่อกี้เอฟเฟกต์มือถือ
อ่าจากเอาฝากละกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากทดลองหรือว่าอยากเปิดใจกับนี่อะไรอย่างเงี้ยครับฝาก
ๆก็ฝากทุกๆคนด้วยครับฝากแฟนๆแฟนๆมีทุกคนด้วยนะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับตัว
จ้า
Redmi Note 12 Series นะครับคือถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับผมบอกเลยว่าตัว Redmi Note 12 Pro Plus 5G นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ ตอบโจทย์
ไม่เป็นไร
คนที่ชอบถ่ายรูปอย่างแน่นอนแล้ว
ไม่เป็นไรเลย
คือฟีเจอร์อื่นมีเยอะแยะมากมายแล้วก็เบาชาร์จเร็ว
อืม
ใช้เร็วแบบเร็วมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ก่อนถ้าไม่เชื่อผม
และที่สำคัญคือราคาจับต้องได้
ครับ
ใช่คือมัน ใครก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้
พูดถึงวันนี้คือ
Happy birthday
วันเกิด
ครับผม
มันเกิดกับรับทรัพย์เนาะช่วงเช้าทำบุญกับแฟนคลับช่วงเย็นก็
ก็ทำบุญเผื่อจะบุญก็หนุนน
รับงานเลย
เออ
ำ
เออพูดถึงช่วงเช้าก่อนเป็นไงบ้าง
ช่วงเช้าก็สนุกมากครับสนุกมากก็มีแฟนๆมาที่งานก็เยอะ ก็มีการเล่นเกมมีการประมูลของใช้ส่วนตัวครับเพื่อนำ เงินไปมอบให้กับ บ้านเฟื่องฟ้า
แล้วอย่างส่วนตัวเรามีอะไรให้ตัวเองไหมเป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย
นี่ไง
บอกว่าอะไรเนี่ย
ทำงาน
อยากวันเกิดปีนี้
ของขวัญไงของขวัญหรืออะไรเงี้ยที่เราคิดว่าจะให้ตัวเองอย่างเงี้ย
นี่ไง
นี่ อยู่
ได้
ให้แฟนๆ
เป็น
โทรศัพท์เหรอ
ด้วย
ขายเก่ง
ฮะ
อ๋อได้โทรศัพท์เหรอไม่ใช่ได้พรีเซนเตอร์ไง
ใช่ ให้พรีเซนเตอร์แล้วก็ให้แฟนๆด้วย
เออ เออ
อืม
ดีป่ะ
เยี่ยมอยู่เป็นมาก
ดีมาก เออ
พี่
แต่รู้สึกไงบ้างที่แฟนๆเขาแบบเอ้ยมาร่วมบุญกับเราเยอะ
กำลังจะถามว่าพิเศษ เพราะว่า
ยังเหนียวแน่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มากตอนเช้าเนาะ
ดีใจมากครับผมรู้สึกว่าแบบ ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เชิญชวนแฟนๆอ่ะ
อืม
ได้มาเป็นผู้ให้โอกาสกับเด็กๆที่แบบ เขาขาดโอกาสใน เรื่องของทางร่างกายในเรื่อง ของหลายๆอย่างผมรู้สึกว่า ก็น่าจะทำให้ชีวิตเราแล้วก็ชีวิตของทุกๆคนดีขึ้น
ครับ
อืม
ทั้งคนให้แล้วก็คนรับ
ครับแล้วอย่างวันเกิดปีนี้เราตั้งเป้ากับตัวเองยังไงบ้างครับอยากจะทำอะไรแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเราคิดไว้อะ
ก็เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของรูปร่างเรื่องของทักษะในด้านการทำงานการแสดงต่างๆก็อยากเป็นคนที่แบบ
อ่า ไม่เป็นไร อ่า
ที่เก่งขึ้นเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น
อ่า
เลข 3ปีแรก
ครับ
รู้สึกว่ายังเป็นแบบไม่ได้รู้สึกว่ายังเรายังเด็กเหมือนเดิมไหม
รู้สึกว่า30กำลังอร่อยครับ
เออ
แล้วใครจะชิมอ่ะ
ไอ้รับไป
<laughs> มีอาสาไหม
อันนี้บอกใครหรือว่าบอกใคร
ทำไมเราคิดว่ามันอร่อยตรงไหนที่มันอร่อยที่สุด
เออ เออ
มันมีประสบการณ์พอสมควรครับ
เออ
ไปเรื่อย
เอายังไงเราจะไปที่ทางไหนพี่จะได้ไปถูก
ยังไงนะ
หมายถึงว่าประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ความ
เออ
เออ
คิด
อ่ะแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเรื่องรูปร่างแสดงว่าเราจะฟิตหุ่นหนักเลยปีนี้ใช่ป่ะ
เออ
ก็พยายามอยู่ครับแต่ว่าปีนี้งานก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันแต่ตั้งเป้าไว้มีเป้าหมายในชีวิต
เออ
อยากให้ตรงไหน
แต่รูปเมื่อวานโปรโมทละครมันก็ดูแบบว่าซูดซีดนะซูดซาดอยู่
แล้วมัน
ก็อยากให้มันดีขึ้นไปอีก
เออดีกว่าเดิมดีกว่ารูปเมื่อวานอีกเหรอ
ดีกว่ารูปเมื่อวานอีกแบบไปให้สุดเลย
แต่ว่าก็บึ้มแล้วนะเรา
เออ อุ้ยบึ้ม
เนี่ย
อะไรปลื้มนะ
ก็ตกพี่ก็รู้สึกแบบเออ
เอาพูดออกมาเลย
เอาดูด้วยเหรอ
นม
ไปเรื่อยหมด
เป็นหนุ่มนมไทย
จริงๆอะพอ30แล้วมันต้องตั้งเป้าในชีวิตยังไงบ้างเพราะมันเป็นความเป็นผู้ใหญ่เริ่มต้น
ก็อย่างที่บอกไปคืออยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นด้วยแล้วไวขึ้นเพราะรู้สึกว่า ด้วยเวลาที่เราเหลืออยู่มันค่อนข้างสั้นลงมันไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วที่แบบมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์รวมถึงมันยังต้องมีการวางแผนชีวิต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแผนชีวิตตัวเองแผนชีวิตครอบครัวรวมถึงของพ่อของแม่ด้วย
อืมอย่างหลายคนจะบอกว่าขึ้นเลขสามแล้วก็จะแซวกันเล่นๆว่าแบบแกนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราไม่รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
อร่อย
รู้สึกว่ากำลังอร่อยนะ
เออ
หรือว่ากำลังแจ๋ว
30กำลังอร่อย
เออ
เออ
ยืนยันคำเดิม
เออ
คำที่อร่อยแน่ๆอร่อย
คิดมีมขึ้นมาเองมึง
เออ
แน่นอน
ไม่เหมือนไก่ไม่เอา30กำลังแจ๋วด้วย
เอออ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่อวยพรยังไงบ้าง
ก็มีความสุขมากๆเขาก็ไม่ได้อวยพรอะไรเยอะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้แข็งแรงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นเขาทำงานเยอะ
เออ
เขาก็จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาก็เข้าโรงพยาบาลบ่อย
อย่างเมื่อเช้านี้ ยอดเงินทำบุญเท่าไหร่
โดยประมาณ 800,000 กว่าบาทครับ
จำได้ไหม โอ้
800,000 กว่าบาท รวมประมูลแล้วครับ
ทั้งหมดเลยป่ะ มอบให้มูลนิธิเฟื่องฟ้าทั้งหมดเลยป่ะ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
หรือว่า ค่าใช้จ่าย
กับแฟนคลับให้ฟิล์มพูดถึงอะไรหน่อยเพราะว่าแบบก็
หรือเราพูดถึงอะไรมาเมื่อเช้าที่รู้สึกว่าเขาก็รักเราให้กำลังใจเรามาจนถึง
ยังเหนียวแน่นกันอยู่
คือผมรู้สึกว่ามันมากยิ่งกว่าเหนียวแน่นอีกครับเพราะว่ามันมีครอบครัว เพิ่มเติมขึ้นมามีหลายบ้านที่เกิดขึ้นมาแล้วก็แบบให้การสนับสนุนเราผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเสมอตั้งแต่วันแรกทั้งคนที่มาตั้งแต่วันแรกคนที่มาทีหลังรวมถึงคนที่จากไปแล้วหรือคนที่ยังอยู่ก็ตามผมรู้สึกว่าทุกๆอย่างเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้ให้ผมได้เติบโตให้ผมได้พัฒนาชีวิตรวมถึงแบบ ได้ treat แฟนคลับในเวอร์ชันของผมที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกความรักเพราะมันทำให้ผมมามีแรงที่จะตั้งใจทำงานแล้วก็ผลิตผลงานให้มันแบบให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวปีนี้ปีหน้าก็จะได้ชมสิ่งที่แฟนคลับชอบรอมากๆคือความ ผลงานของเรากับพี่แจม
เออ
ไม่ใช่ปีหน้าปี
ปีนี้
ปีนี้เออ
นี้ใช่
ปีนี้
ก็ปีนี้จะได้ชมอย่างแน่นอนครับก็เป็นซีรีส์ร่วมกับแจม
อืม
แล้วก็มีผลงานอื่นๆอีก
หลายคนก็ตั้งตารอตรงนี้แหละเออจะได้ชมพี่แจม
ฝากผลงานอื่นด้วยได้ไหม
ได้ได้
แล้วอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวอะคะ
เออแต่มีรักนี้
ฮะ
คอนเสิร์ตเดี่ยว
ต้องเจรไนก่อนนะ
คอนเสิร์ตเดี่ยว
ของแจมจะมีไปแจม
fan meet
ใช่ใช่
fan meet ของแจมครับ
จะมีไปแจม
จะไปแจม
จะมีไปแจมไหมอ่ะไปแจมมาแจมแจมไหม
จะมีไปแจมไหม
ใช่
ไม่มีครับพอดีติดงาน
เซอร์ไพรส์หรือเปล่า เป็นเซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
ถ้าเซอร์ไพรส์ก็ไปเห็นเอง
ฟิล์มเราเป็นนักแสดงทำไมเราตาเลิ่กลั่กเลยลูก
ทำไมตาเลิ่กลั่กจังเลยอ่ะ
เราเป็นนักแสดงแต่ตาเราเลิ่กลั่กมากเลยนะ
เออ
ก็ได้อยู่ในฟิล์ม
พี่บอกว่ารบกวนอย่าถาม
เออ
รบกวนจะถามนะครับ อ๋อล้อเล่นนะไม่ว่างครับทำงานพอดีมีงาน
เอาแซว
booking ไว้นานแล้ว
อ่าตอนวันเกิดเขาเขาก็ขอเราตอนวันเกิดเราเราได้แจ้งให้ทราบไหมว่าเราอยากได้อะไร
แจ้งคอยซะ
วันเกิดเขาเขาขออะไรอ่ะ
แจมาขอเราไงที่บอกจะซื้อของให้เราเราก็บอกว่าซื้อมาให้แล้ว
อ๋อ ก็วันเกิดผมก็ขอให้น้องเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนละกัน
เอ
รอ
อ๋อหล่อเลยอ่ะ
อ หล่อ
ไม่ขออะไรให้ใครเลยตัวเองเลย
ขอของขวัญไหมขอของขวัญ
ขอของขวัญจากแจมไหมหรือแจมมาซื้อของขวัญอะไรให้เราไหม
พูดตรงนี้ไปเขาได้ยินเพราะว่ามีพยานเยอะ
ขอให้เขาเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็นคนที่น่ารักของทุกคนเพราะว่าถ้ามีคนรักเขาเยอะผมก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย
เออ
อุ๊ย
เออก็คือต้อง
ถ่อมตัว
ไปด้วยกันดีไปด้วยกันแต่เห็นเขาเห็นเออ
ครับ
อะไร
ก็ต้องรักสิ
เออ
ทำไมอ่ะ
อาจารย์พี่ขออนุญาตไปที่เรื่องประเด็นบ้าง ไปที่น้องชายคนสนิทนิดนึงน้องตรงๆ
ครับผม
หลายคนก็จะเราความเป็นพี่น้องกันในวงในช่องอะไรเงี้ยมีมาปรึกษาเรื่องหัวใจเรื่องอะไรบ้างไหม
ครับ อืมไม่มีเลยน้องกับผมน้องไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เวลาอยู่ด้วยกันก็คือแบบยิ้มตลอดแบบเป็นคนคือด้วยความที่ปกติตรงๆเป็นคนแบบเป็นเหมือน entertainer เขาจะคอย
จ้ะ
entertain คนอื่นทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มเขาจะไม่ค่อยพูดถึงแบบ เรื่องความทุกข์ของตัวเองสักเท่าไหร่
อย่างข่าวที่ออกมามันก็ค่อนข้างแบบน้องก็หนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีส่งกำลังใจอะไรไปบ้างไหมสำหรับ
ครับ
ฐานะพี่ชาย
ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งก็มีส่งกำลังใจไปครับ
อย่างก่อนอันนี้
เราส่งไปแล้วส่วน
ส่งไป
ได้
ตัว
แล้ว
เจอล่าสุดเมื่อตอนนาน
นานมากแล้วอะ
อ๋อ
อืม
นานมากแล้วด้วยที่ผมทำงานเยอะน้องก็ทำงานเยอะเหมือนกันก็เลยช่วงหลังๆคือไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกัน
แต่เราเรียกว่าเราให้เกียรติการตัดสินใจของทุก
อันนี้
ผมว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะมันผมว่าปล่อยให้
คนเนาะอืม อืม
คนสองคนเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงผมว่ามันดีที่สุดสำหรับทั้งสองคนแล้ว
จ้ะพี่ขออนุญาตถามผ่านฟิล์มอย่างตอนที่ทางคุณพ่อของเบสเขาให้ข่าว
อืม
ครับผม
มาว่าแบบเหมือนทางช่องอาจจะห้ามเรื่องความรักกับเกี่ยวกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจริงไม่จริงแค่ไหน
ไม่ห้ามครับ
เออ
อืม
พูดไว้เลยว่าไม่ห้าม
ไม่ห้าม
ครับ
ก็คือสามารถแบบ
มีความรักได้เขายังเชียร์ให้แบบก็มีความรักมันจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในการแสดงได้
เออ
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 จริง
เออ confirm
อ่ะแล้ว
confirm
เรามีไหม
เออ
นี่ไง
เอ
ความรักจากทุกคน
อ
เอออ่า
เออ
ทำไม
เออ
คือความรักจากทุกคนไง
เออ
อย่างก่อนหน้านี้มันจะ
เออ
เออ
มีแบบว่าพอยที่แบบว่าเหมือนน้องอาจจะแก้ต่างกับคุณพ่อสมรักว่าแบบว่าไปมีปาร์ตี้กับพี่ๆในพระเอกร่วม
ได้อันนี้ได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 ้
ครับ
ช่องอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกเราแก๊งเรามีแบบมี hang out หรือว่าแบบมีเจอกันเมื่อก่อนบ้างไหม
มีนะนานแล้ว
เออ
มีแต่นานแล้วนับนานมาก
อืมอืม
เพราะว่าก็ด้วยโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบมันทำให้ไม่สามารถออกไป hang out ได้พอกลับมาทำงานได้ปกติก็คือไม่มีโอกาสเลย
เออก็ถ้าจะเจอกันก็เป็นเรื่องของงานแล้วก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในสถานะเนาะแบบว่าเรา
มากอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ่า อ่าแต่เดี๋ยว
ก็เป็นกำลังใจให้ตรงละกันเนาะ
เออ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเบสแล้วก็ตรงๆด้วยครับ
ตรง
เพราะว่าฟิล์มสนิทกับทั้งคู่ด้วยเลยใช่ไหม
เออ
กับเบสก็ได้เจอกันได้พูดคุยกันใช่ครับ
เคย ไปร่วมรายการ
ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
เออแล้วก็ฝากละครที่กำลังจะ on ได้ไหมเออ
อ๋อใช่ลืม
ใช่ที่เมื่อวานเพิ่ง
มาละ
อัน
นี่
รักนี้ต้อง
นั้นคือ
ของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองอีกอย่างหนึ่ง
เจรไน เออ
เออ
ละครรักนี้ต้องเจียระไน
ใช่
เมื่อวานตอนแรก
รักนี้ต้องเจรไน
เมื่อวานตอนแรกวันนี้ก็ตอนที่สอง
เออ
เออ สรุปนางเอกคือจะโดนจับไหม
เฮ้ยดูด้วยเหรอ
จับไปแล้วจ้า
ดูด้วยเหรอ
ไม่ได้ดูหรอกแต่
ดู
รู้จะไปแล้ว
ว่าดูผ่าน
มึงดู
เมื่อ
เออ
ดูจริง
คืนเขาจับไปแล้วเขาออกจากคุกแล้ว
ๆก็เพชรปลอมไง
มึงไปเปลี่ยนช่องใช่ไหมก่อน
รู้เลยเราโป๊ะ
เพชรปลอมไงแต่ว่าก็ดูอยู่นะ
เราโป๊ะ
อ่ะดูอยู่ยังดียังดี
แต่ดูนิดเดียว
แล้วแค่เปลี่ยนช่องดูไม่จบ
ใช่ดูไม่จบ
เออ
จริงๆหลายคนคาดหวังว่ามันจะต่อไปมันจะต้องหลอดเยอะกว่านี้ไหมเพราะว่า
จะได้
teaser ออกมามันก็สี่รูปแล้วนะหน้ากระจกอ่ะ
เออ เห็นไหมล่ะของมอนิเตอร์ตลอดเห็นไหมล่ะ
โอ้
เออเลิศ
มีอีกเยอะ
เออ
เอาแต่มีดู
เออ
ที่ถอดเสื้อ
แฟนคลับช่องวันจริง
จริง
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างพอแบบหลายคนคิดถึงเราในสุดก็กลับมาแล้วละคร
ดีใจครับดีใจที่ได้เห็นผลงานของตัวเองอยู่บนหน้าจออีกครั้งก็ นานอยู่นะที่หายไปที่จบไปจากละครเรื่องคุณชาย ก็รู้สึกว่าก็มีผลงานให้แฟนๆได้ดูได้หายคิดถึง ก็แฟนๆคงหายคิดถึงแหละ
อย่างเรื่องที่แล้วก็ปล่อยของเต็มที่เลยได้รางวัลอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันความน่าสนใจของฟิล์มยังไงบ้าง
ผมว่าด้วย character
เอาแบบเบลเล่นเป็น
ที่ผมเล่นมันมีความที่แบบมีความเป็นคนโรแมนติกแล้วก็เป็นคน อารมณ์ร้อนในคนเดียวผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
อ่า
ขี้หึงว่ะ
มันน่าค้นหา
อืม
ถ้าไม่เชื่อต้องไปลองดูในรักนี้ต้องเจียระไนนะฮะ
เออแล้วเหมือนแฟนๆจะได้เห็นเราในลุคที่เข้มขึ้น
เข้มขึ้นไว้หนวดไว้เครา
ใครอยากโดนฟิล์มดุก็ดูทางนี้ได้
เออ เออ พอช่วงที่ผ่านมาเราก็มีหนวดจริงโผล่มาบ้าง
ดูได้เลย มีช่วงนี้ถ่ายก็คือไว้จริงๆไว้จริงๆก็จะได้เห็นแบบ เวอร์ชั่นโตเป็น ผู้ใหญ่มากขึ้น
Daddy
Daddy Daddy
Daddy Daddy Daddy
โอเคไหมขอบคุณคร
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่
ขอับคุณมากค
บ
ะขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
แต่ละคน
เอาวิดีโอหนึ่งกระโหลก
เดี๋ยวผมไปนะ
นี่เหรอพี่ยาเหรอเสื้อส้ม
แล้วยกมือหน่อย ต้องเฮีย
คุณฟิล์ม30กำลังอร่อยรีเทคของอายุเท่านั้น Happy Birthday นะเจ้า
ครับ
ไม่เลี้ยงแม่เหรอเลี้ยงป่ะ ไปเลี้ยงแม่
ก็ไปเอาตองแล้วที่ตอนเด็ก
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เพราะว่าเสื้อสีโทนเดียวกันหมดเลย
เออเออถ่ายออฟดิเฮ้ยมึงเลี้ยงแม่เหรอเดี๋ยวไปให้ใครดูใครดู
ต้องเอามาให้เลย
เอา
ฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งนี้เลยค่ะ
ฟิล์มรู้อยู่เดียวพัด
เอาเดี๋ยวพักก่อนเอา
ฝั่งนี้นะคะ
ไม่ได้เลี้ยงเขาบอกแล้ว